มาต่อกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะขณะนี้ค่ะก็เกิดเหตุหลากหลายทีเดียวนะคะ ซึ่งปัญหาเรื่องของน้ำปัญหาเรื่องของวาตภัยก็ยังเกิดขึ้นทุกๆพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในการระมัดระวังค่ะแต่ว่าในส่วนของจังหวัดราชบุรีนะคะก็ปรากฏว่าเกิดขึ้นแล้วค่ะซึ่งก็มีการเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุพัดถล่มที่นะคะหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะหลายๆส่วนนั้นกำลังให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน นายมานิต นกอมรบดีสสจังหวัดราชบุรีพรรคภูมิใจไทยนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายผาชัยโปริยานนท์นายอำเภอปากท่อพร้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายเหตุพายุพัดถล่มอย่างหนักเมื่อคืนวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลให้ต้นไม้จำนวนมากหักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนหกหมู่บ้านในเขตอำเภอปากท่อได้รับความเสียหายทั้งหมดสามสิบแปดหลังคาเรือน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่การเกษตรถูกลมพัดเสียหายอีกจำนวนมากโดยเฉพาะบ้านนายเทียมชาติไทยชาวบ้านหมู่สิบบ้านหนองตาจรซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นถูกพายุพัดหลังคาบ้านปลิวว่อนไปไกลกว่าสามร้อยเมตรได้รับความเสียหายทั้งหลังเบื้องต้นนายมานิตและจังหวัดราชบุรีได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวนหนึ่งพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเร่งนำเครื่องอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆในการดูแลสร้างบ้านใหม่มอบให้กับผู้ประสบภัยทั้งสามสิบแปดครัวเรือนนอกจากนี้เร่งให้ความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กลับสู่สภาพเดิมทั้งหมดอย่างเร่งด่วน
ผู้ใหญ่คอนขยับขยับ
มาที่ข่าวไหม
คล้องแขนเลยคล้องแขนเลยคล้องตะไคร้ไหลไปเลยเออ